โอ้ยเชี่ยแม่งมอนแตกตัวเยอะเกินไอ้สัตว์กระตุก
ใช่ มันมากันเยอะมากเลย มันมาแบบไม่เกรงใจ พระสงฆ์องค์เจ้ากูเลย
พระสงฆ์องค์เจ้าช่วยผมด้วยครับ
<laughs> โอ้โหเดี๋ยว เฮียอะไรเนี่ย โอ้โหมึง โอ้โหน้องแกะกูยิงไม่ทันเลยหาย โอ้โห มึงบ้าปะเนี่ย
โอ้ย
มึงบ้าปะเนี่ย
มามาเป็นเทศกาลเลยนี่
โอ้โหมาทำป่ากันเหรอ คือมึงเล่นในโทรศัพท์ว่ามันกระตุกกันแน่ๆมั่นใจได้เลย โอ้ จริงๆถ้าเดินเวียนเทียนอย่างนี้มันเวียนสองรอบก็น่าจะนี่อยู่ มันก็น่าจะ
Hello there.
ไอ เยเค โอ้โหตัวนี้เหรอ เป่งละ ต้องถอดออกเลย มีทานอยู่
A few moments later.
ต้องเอาตัวเวทที่มันเป็นแค่
Prepare for trouble.
Make it double.
จริงๆกัน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงโอ้โห
โอ้โหตัวไหนวะเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยนี่หลุด อีทานตาย
โอ้โหแม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยมึงมึงบ้าปะเนี่ย อ่ะที่รักอยู่งั้นไปก่อนนะ
私一人で十分だ。
ไอ้เหี้ยนับพิษด้วย
โอเคปล่อย โอ้โห น่ากลัว
เวทหมู่เหรอ
死ね。
เห็นไหม โอเค โอ้โห แค่ด่านซีกูก็ตึงแล้วอีก คุณตั้มสนใจไหมคุณตั้มดูผมเลยแล้วคุณตั้มสนใจไหมลองลองดูไหมเสีย sanity ในชีวิตจริงอ่ะ ลองดูไหม ลองเสีย sanity ในชีวิตจริงดูไหมคุณตั้มไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยอะไรอีกวะเนี่ย
เอาเอามียามาช่วยเลย
เออ กูเจออะไรอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูเจออะไรอยู่เนี่ย
Ten years later.
แล้วแล้วล่าสุดจากเครื่องล้างพื้นกลายมาเป็นอะไรนะคุณสกิคัดเกียร์ใช่ไหม
คาเชียร์คาเชียร์
一歩も引かない。
ご安心くださいませ。
challenge อยู่ใช่ไหมเฮ้ย
Challenge เนี่ยแล้ว challenge challenge ที่ challenge
challenge ที่สาม
เออ challenge ที่บ้านกันได้สามอ่ะไม่ไม่แอสโซแอสโซไปนั่นไงไอโซแอสโซไปเก็บ item มาไง
เอาจริง
แอสโซแอสโซไปเก็บ item มา
เอาความจริงเอาความจริงมึงก็ปั่นจังเลย เอาความจริงมึงก็ปั่นจังเลยแหม ที ทีทีนี้ปั่นเก่งนะเราอะ
ระหว่างทางก็ไปเก็บ item มาไง
อ๋อเพิ่มบ้านใช่ไหมเออเพิ่มบ้านเพิ่มบ้านใช่
ซูซานเอาไร
จบแล้ว
จบ แล้วก็เก็บทุกตัวกลับบ้านปล่อยให้นี้เข้า
เละเทะ
ไม่ใช่เละเทะเนี่ยเลอะเทอะ สมอง
สมองเหลวหมดแล้ว ไม่นะทุกคนมันสมองเหลวไปหมดแล้ว
คุณตั้มยังไม่รู้จักจงหลี่ในเกมนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะพาเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับจงหลี่
อยากโดนเทนโนบันเอออยากโดนเทนโนบันโช
天道万象
何がしたいの？
เดี๋ยวจะมีชุดหนึ่งที่มันจะนั่นมา
อืมใช่จะมีชุดหนึ่งที่มาจากข้างหลัง
ตายจ้า easy คัดค่า
ขอนอนหมดเลย
私に指図するな。
敵を死認した。
戦のための歌、悲しみを紡ぐ歌。
มอนไอ้ลูกบอลไม่ได้เกิดตรงเฉินเหรอ
น่าจะเกิดหน้าเฉินเลยอ่ะ
น่าจะเกิดหน้าเฉินเลย Later
行くよ。
อ๋อแต่ว่า
ไม่มันจะยิงไม่โดนไม่ใช่เหรอหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่
น่าจะเกิดหน้าเฉินเลย
ทันอยู่ทันอยู่
อ๋อมันอยู่ตรงนี้เอาชิปหายแล้วไป
いつでも指示をくれ。
จบแล้วจบแล้วอ่ะจบแล้วจบแล้วจบจบไม่ตรงนี้เลยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นใช่ผมเพิ่งเห็นจริงๆนะเนี่ย
มองไปตรงไหน
ก็ผมก็บอกอยู่เอ๊ะไม่ได้เกิดตรงนี้นี่หรอวะ
เออมองไปตรงไหนวะ
ディオポーレント
เนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยมันจะมีจุดมันจะถ้าวางอีทาไว้ตรงนั้นอ่ะมันจะอยู่จุดที่ว่ามันจะไม่โดนนั่นมัน วิคนหายแหละ
あなたに染み渡らんこと。
ตรงนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
ข้างหลังอะข้างหลังอะข้างหลังอะได้อยู่นะ
สวยสวย
どうか受け止めてください。
อืม
เฮ้ยแน่นแน่นเอียดแน่นเอียด
อ่าบีม
เนี่ยจงลี่แหละ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากอยากดูเทนโดบันโชอยากดูอยากดู
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีมันมีช็อตหนึ่งมันมีช็อตหนึ่งที่ผมอยากดูมากเลยเดี๋ยวรอ
ไม่ใช่ว่านี่หรอไม่ใช่ว่าเลือดมันถึงต้องถึงระดับนึงด้วยป่าวะ
ต้องลดเลือด
ไม่ครับมันมันไม่ถึงเลือดคือมันจะนี่ไง นี่นี่เนี่ยเนี่ยเออเนี่ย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 
โอ้โห
อันนี้คือบังคับแพ้เลย แก้นะแก้นะ ยาเด้อ
リンゴちゃん今日もよろしくね
ได้
Ooh, that's kind of small.
誰この力どうか受け止めてください。空気も陸地も乾きすぎる。
เอ้าอ๋อ monster ไม่โดนโอเคไม่เป็นไร
monster ก็ยืดก็ยืดแขนไปอะ
ยืดแขนไปยืดแขนไป
Later.
ไอหมอแมวทนไม่ไหวแล้ว
ビクトリアのバ
愚か者
ฮะแบ็คไปก็ยิงไม่ได้เหรอ
นะ
ไม่ถึงไงก็
แบ็คไปไม่
ไม่ได้อยู่ในระยะตีไม่ใช่เหรอ
อืม
เดี๋ยวแบ็คไปยิงอะไร
เออแบ็คไปยิงอะไรวะ
ยิงอะไร
อ่ากูว่ารอบนี้เละละรอบนี้รอบนี้เละละไม่ไม่ไม่ไอ้เหี้ยตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่งสมองกูเนี่ย ตำแหน่งสมองกูเนี่ยแบ็คไปยิงเหี้ยอะไรล่ะ
ยิงยิงเบ้า ยิงเบ้า
ยิงลมไปก่อนนะแบ็คไป
หอกทลายนครไหมล่ะมึง
愚か者
誰の神戸言われなくても分かってる。何がしたいの？従うわ。あなたたちの心に染み込んでいくわ。
Another one.
本気でいくよ。
อุ้ย
เยี่ยมเลยลิงลงพอดีเหี้ย
ついてきて。
แล้วอ๋อเนวยิงแสงเหรอ
เอ้าโถ่เว้ย
เนวยิงแสงเหรอ
ไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ย อะไรของกูเนี่ยกูปวดหัวตัวเองมากเลย เออ อาการหนักเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงแสงกันเหรอ
ไอ้เจ้าอะไรของกูเนี่ยไอ้เหี้ยอาการหนักชิบหายเลย
ออกเถอะ ออกเถอะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามึงอย่าอยู่กับ Arknights นานเกินไปนะ sanity ในชีวิตจริงมึงหมดเนี่ย